โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Cookie Run Ovenbreak กันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำนะครับ จัด 10 อันดับสมบัตินะครับหน้าปั้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเนาะต้องขอบคุณคอมเมนต์นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะ ที่แนะนำให้ผมทำมาให้นะครับเนาะ โอเคนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับเนาะสมบัตินะครับที่ผู้เล่นใหม่ควรจะปั้นนะผมจะทำทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันนะครับเนาะอันนี้ผมขอย้ำนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าใครคิดว่าไม่เหมาะสมอะไรผมก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเนาะหรือใครแบบเอ้ยอันนี้มันดีกว่าอันนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับเนาะช่วยให้คนที่เขามาดูมาอ่านคอมเมนต์เขาจะได้รู้นะครับว่าเอ้ยอย่างสมบัติอันอื่นก็น่าปั้นนะอันนี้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 ก็น่าปั้นใช่ไหมโอเคเนาะอันนี้เป็น 10 อันดับที่ผมคิดว่าน่าปั้นเฉยๆนะครับเนาะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะสำหรับ ผมนะ แต่ถ้าใครมีความคิดเห็นต่างก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะ ผมจะได้รู้ด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับ มาถึงอันดับ1นะครับ อันดับ 1 ผมให้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ร้อนแรงนะครับเครื่องยนต์ร้อนแรงนะครับ ซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่หลาย ๆ คนน่ะสมบัติอัพกันเวลไม่เท่ากันนะ อันนี้ผมอัพ max แล้วนะ แต่ผู้เล่นใหม่อาจจะอยู่สักเวล7เวล6เวล5เวล4เวล3หรือไม่บางคนก็เวล12แต่ยังตีสลักไม่ครบเนาะ อันนี้ผมขอบอกเฉพาะ รายละเอียดสมบัตินะครับ ว่าความสามารถเป็นยังไงนะครับผมเนาะนะสมบัติแรกนะครับก็จะเป็นสมบัติเครื่องยนต์ร้อนแรงนะครับ เครื่องยนต์ร้อนแรงนี่เราสามารถ รู้กันได้เลยนะครับ ว่าเป็นสมบัติที่น่าปั้นนะครับ อันดับหนึ่งนะสำหรับผมนะผู้เล่นใหม่ควรมีติด ID ไว้อย่างน้อย 1 ชิ้นนะครับ ไม่ใช่อย่างน้อย 1 ชิ้นต้องมีติด ID ไว้อย่างน้อยก็ให้ max ไว้ที่สุดยิ่งดีนะครับเนาะซึ่ง เราอาจจะรู้นะครับว่าหลาย ๆ ด่านอาจจะไม่ใช้นะครับใน M Land แต่ผู้เล่นใหม่หลาย ๆ คนน่ะบางด่านนะครับที่เราเล่นใหม่ใช่ไหมถ้าเรามีเครื่องยนต์นะครับ เราจะช่วย ทำให้ระยะในการวิ่งของเราอะครับไปไกลขึ้นนะครับเนาะและแถมยังมีแบบโล่กันชนนะครับ เวลาเราตายอะไรเงี้ยเนาะเวลาเราพลาดนะครับ เราเล่นใหม่เราก็มีข้อผิดพลาดตรงที่เราอาจจะชนอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ถ้ามีโล่มาครับโล่ก็เวลาเราชนปุ๊บใช่ไหมครับชนไปเรียบร้อยแล้วก็จะโล่แตกไปแล้วก็รอเวลา cooldown เสร็จแล้วโล่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นโล่ที่ดีนะครับผมเนาะ เป็นคล้ายๆแบบเป็นโล่กันชนบวกกับความเร็ว ซึ่งดีมากนะสำหรับผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะผมรู้นะครับว่าคุกกี้อาจจะไม่ตันกันเนาะและบางทีอาจจะวิ่งไม่ถึงกันขวดเลือดนะเราใส่เครื่องยนต์ไปหายห่วงแน่นอนนะครับเนาะสำหรับสมบัติแรกนะครับ อันดับหนึ่งผมให้เป็นเครื่องยนต์ร้อนแรงนะครับผมเนาะ อันเป็นอันดับหนึ่งที่น่าปั้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ต่อไปจะเป็นอันดับ2นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะอันดับ2นี่หนีไม่ได้นะครับ คู่กันนะครับ มีเครื่องยนต์ต้องมีดาบมีดาบต้องมีเครื่องยนต์นะครับเนาะ ก็จะเป็น ดาบอัศวินแห่งเกียรติยศนะครับเนาะดาบเนี่ยครับความสามารถของดาบนะครับคือครึ่งไม่ใช่ดิ <laughs> ความสามารถของดาบนะครับก็คือ เมื่อ ถึงเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อหมุนเนี่ยรอบครบแล้วนะครับก็จะฟันเยลลี่นะครับให้เป็น2ชิ้นนะแล้วก็จะได้คะแนนตาม ที่เขาบอกไว้ในสมบัติของแต่ละคนนะเพราะว่าของผมอ่ะค่ามันไม่เท่ากันนะครับก็ ให้ดูค่าตัวเองว่าตัวเองอัพไปเท่าไหร่ก็ได้แบบนั้นอ่ะ2ชิ้นนะครับเนาะก็จะได้ค่าเท่านั้นนะโอเคนะครับผมก็สมบัตินี้นะครับเมื่อเราสลักครบแล้วนะครับจะเพิ่มคะแนนเยลลี่นะครับอีก 96,000 นะก็ดีนะครับเนาะแต่ถ้าใครยังไม่สลักก็ไม่เป็นไรแต่ดาบกับเครื่องยนต์คู่กันแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยสมบัติกระดาบเนี่ยเป็นของที่แบบผมใช้นะถึงผมจะไม่แม็กผมก็ยังใช้ตอนผมเริ่มเล่นใหม่นะครับเพราะว่าดีจริงๆนะครับ นะครับส่วนความสามารถคร่าวๆของดาบนะครับเนาะสำหรับดาบอัศวินแห่งเกียรติยศนะครับยิ่งเราวิ่งไวเท่าไหร่นะครับ cooldown ก็จะยิ่งเร็วเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับความสามารถของดาบนะยิ่งใส่รองเท้านะใส่รองเท้าเนี่ย คือใส่รองเท้า lollipop นะครับบวกกับเครื่องยนต์นี่คือแบบรีแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวฟันแป๊บเดียวฟันอ่ะเชื่อผมนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใส่คู่กันนะครับเพราะว่ามันจะเล่นยากนะครับพอเล่นยากปุ๊บแล้วจะทำให้คะแนนอ่ะมันยากขึ้นเพราะว่าเราอาจจะชนบ่อยขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเนาะ ก็แนะนำนะครับว่าดาบกับเครื่องยนต์ควรมีคู่กันผมให้ดาบเป็นอันดับ2ที่ควรปั้นนะครับ โอเคนะครับก็ดาบอัศวินเป็นอันดับ2นะครับต่อไปจะเป็นอันดับ3นะครับอันดับ3นี่ผมจะให้เป็นสมบัติทำคะแนนนะซึ่งตอนแรกอะผมคิดในใจว่าอันนี้ไม่ดีนะแต่ก็ผู้เล่นใหม่ถามว่าถ้ามีสักเวล7เวล8ก็อาจจะโอเคนะครับเนาะผมให้เป็นไม้กวาดกายสิทธิ์สุดว้าวนะครับเนาะตอนแรกที่ผมทำคลิปรีวิวผมเห็นไม่ดีนะแต่ไปไปมาเฮ้ยมันก็ทำคลิปดีแค่เรามาปรับใช้นะปรับใช้คือการสไลด์ให้ชินนะคือตอนที่ผมอัดตอนนั้นผมสไลด์ไม่ชินทำให้ผมแบบรู้สึกว่ามันยากไปสำหรับผมผมก็เลยดูว่าไม่ดีนะแต่พอเล่นดีๆแล้วสมบัติอันนี้ก็ได้คะแนนดีนะผมคิดว่าสมบัติเนี่ยควรปั้นมาทำคะแนนนะแต่ไม่จำเป็นต้องรีบปั้นก็ได้นะของสมบัติ2ชิ้นที่ผมให้รีบปั้นก็จะเป็น เครื่องยนต์กระดาบนะที่ควรรีบปั้นแต่พวกสมบัติชิ้นที่3อะครับเป็นสมบัติทำแต้มนะเราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับผมเนาะอันเนี้ยไม้กวาดสุดกายสิทธิ์สุดว้าวเนี่ยผมจะให้เป็นอันดับที่3นะครับเนาะซึ่งความสามารถของไม้กวาดกายสิทธิ์นะครับเมื่อ ครบเวลาที่กำหนดนะครับจะมีเรียกเขาเรียกว่าเป็นไม้กวาดนะครับเป็นรูปวงกลมไม้กวาดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับให้เราไปเก็บนะครับและจะมีให้เราสไลด์ประมาณ2วินะครับ3ครั้งนะครับนะแต่ละครั้งอ่ะคะแนนก็จะได้ตามสมบัติของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆอัพไปเท่าไหร่นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของสมบัติไม้กายสิทธิ์สุดว้าวนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอันดับที่4นะครับอันดับที่4นะผมคิดว่าอันเนี้ย มันค่อนข้างคะแนนอันเนี้ยค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะแต่ผมคิดว่าผมให้เป็นอันดับที่4ก็เพราะว่าก็ค่อนข้างดีนะถามว่าได้ใช้ไหมก็ได้ใช้นะครับจะเป็นนี่นะครับหอยนะครับไข่มุกประกายแสงนะครับซึ่ง ถามว่าคะแนนมันดีไหมมันก็ไม่ดีมากนะแต่สำหรับผมคิดว่ามันก็ทำคะแนนได้แบบนิดดีอย่างน้อยนิดนึงนะแต่ถามว่าควรรีบปั้นไหมมันก็ไม่ควรรีบปั้นแต่ผมให้เป็นอันดับที่4สำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะปั้นแล้วกันนะครับเพราะว่า สมบัติอันนี้มันก็ทำแต้มได้ดีนะครับถ้าเรากะจังหวะด่านถูกนะบางทีเราก็ทำให้เราใช้ ทำให้เราอะไรทำให้สมบัติคอมโบกับตัวเรานะครับน็อตแบบใช้รอบสุดท้ายทันพอดีเป๊ะๆอะไรเงี้ยได้คะแนนเยอะขึ้นมานะผมเลยให้หอยไข่มุกประกายแสงเป็นอันดับที่4นะครับส่วนความสามารถนะครับก็จะเมื่อครบเวลาที่กำหนดนะครับจะมีหอยออกมานะครับให้เราเก็บทั้งหมด3ครั้งนะครับให้เราแบบ เก็บรูปหอยนะครับถ้าเราเก็บไม่โดนไม่ต้องกลัวว่าจะหายนะครับซึ่งจะมีรีมาใหม่นะครับแต่จะให้เรานับสมมติว่าครั้งที่3เราเก็บไม่ได้นะครับครั้งต่อไปก็จะเป็นครั้งที่3เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เก็บไปพอเราเก็บครั้งที่3ไปก็จะเหลือครั้งที่2นะครั้งที่2เสร็จก็จะเป็นครั้งที่1นะครับพอครั้งสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหอยนะคือจะเป็นหอยที่เรียกว่าหอยเป็นหอยแบบ เป็นรูปเหมือนรูปตามโปรสมบัตินะครับที่เป็นรูปหอยแล้วก็มีเปิดออกมาเป็นไข่มุกอะครับเนาะก็ได้คะแนนเพิ่มมาอีกนะครับผมก็สมบัติอันนี้ผมให้เป็นสมบัติหน้าปั้นชิ้นที่4นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นสมบัติหน้าปั้นชิ้นที่5นะครับผมคิดว่าอันเนี้ยก็คะแนนดีนะครับเนื่องจากสมบัติเนี่ยได้มีการปรับขึ้นมานะผมคิดว่าอาจจะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับจะเป็นแผนที่นะครับดาวลูกกวาดนะครับซึ่งเป็นสมบัติที่ ค่อนข้างคล้ายกับ สมบัติหอยนะคล้ายกับสมบัติหอยมุกประกายแสงเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเยลลี่นะครับเยลลี่ดาวนะครับม่วงๆนะให้เราเก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะแต่อันนี้จะง่ายนะครับคือบางทีจะดูดเข้าตัวเราไม่ต้องไปซีเรียสเก็บนะแต่พยายามเก็บให้โดนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คะแนนก็จะตามที่เพื่อนๆอัพเลเวลไว้เท่านั้นเลยนะครับผมเนาะสมบัตินี้ง่ายนะครับเราเล่นไม่ยากนะสมบัติทำแต้มอันนี้ถือว่าง่ายนะครับแค่เรากระโดดเก็บเองนะโอเคนะครับผมเนาะสมบัติแผนที่ดาวลูกกวาดผมให้เป็นอันดับที่5นะครับผมเนาะต่อไปจะเป็นสมบัติหน้าปั้นชิ้นที่6สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมให้เป็นตุ๊กตาหมีอ่อนโยนนะครับเนาะสมบัติอันนี้นะครับเป็นสมบัติที่ผมคิดว่า หน้าปั้นเป็นอันดับที่6ก็เพราะว่า หลายๆหลายๆด่านนะครับเนาะหรือว่าหลายๆ M Land ที่เขาอยู่กันนะคือหลายๆหลายๆโหมดที่เราเล่นนะครับจะมีหมี นะครับคนเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนาะเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะแล้วสมบัติเนี่ยเมื่อเราเก็บเยลลี่หมีครบตามที่กำหนดนะครับเราจะได้คะแนนตามนั้นนะครับเนาะซึ่งตามเลเวลที่เพื่อนๆนะครับอัพเกรดไว้เลยนะครับหมีนี่ไม่ใช่หมีเฉพาะหมีเหลืองหรือว่าหมีฟ้าหมีทุกหมีนะครับหมีเหลืองหมีฟ้าหมีอะไรอ่ะหมีนะครับหมีเหลืองหมีฟ้านะครับเนาะหมีน้ำแข็งก็ได้นะผมว่านะ ก็จะได้นะครับคะแนนตามนี้เลยนะครับเนาะผมคิดว่าสมบัติอันเนี้ยเป็นสมบัติหน้าปั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ชิ้นที่6นะครับผมเนาะ โอเคนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสมบัติหน้าปั้นนะครับ สมบัติหน้าปั้นชิ้นที่7นะครับเนาะกระจกวายร้ายนะผมให้เป็นกระจกวายร้ายก็เพราะว่าเป็นสมบัติที่ผมคิดว่า เป็นสมบัติที่ดีสมบัติหนึ่งนะครับเนาะซึ่งถ้าเราไปเล่นด่านไหนนะครับที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะนะอย่าง land 8อย่างเงี้ยใครที่อยู่ land 8อ่ะปั้นสมบัติกระจกวายร้ายก็ไม่เสียหายนะเพราะว่าแบบเวลา skill ออกอะครับเนาะจะทำให้แบบเรียกอะไรอ่ะพลังผมเรียกว่าเป็นคลื่นและการคลื่นไฟฟ้านะจะแบบ หมุนๆน่ะและให้เราพยายามกระโดดไปให้โดนสิ่งกีดขวางนะครับก็จะเป็นเยลลี่ของกระจกวายร้ายออกมาให้เราเก็บนะและคะแนนก็ได้ดีนะครับผมคิดว่า ดีนะครับสำหรับสมบัติกระจกวายร้ายนะครับความสามารถก็คะแนนตามที่เพื่อนๆอัพเลเวลเลยนะครับเนาะก็ลองไปศึกษากันดูนะว่าคะแนนอันไหนดีหรือแตกต่างกันนะครับผมเนาะก็ผมให้กระจกวายร้ายเป็นสมบัติหน้าปั้นชิ้นที่7นะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่8นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสมบัติที่ดีในอันนึงนะผมคิดว่า สมบัติเนี่ย ถ้าไปเจอด่านไหนที่เยลลี่ด่านแบบเยอะๆหรือว่าเต็ม map อะไรเงี้ยผมคิดว่าเนี่ยอย่างเปลือกหอยสังหยดคลื่นนะครับสมบัติเปลือกหอยสังหยดคลื่นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสมบัติที่น่าปั้นนะครับชิ้นที่8สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่า ยิ่งเรานะครับไปด่านที่มันแบบมีแบบเอ้ยเยลลี่เยอะๆเนี่ยแล้วพอแบบคลื่นมาทีนะครับก็จะพัดนะครับทำให้เราเป็นฟองน้ำนะครับและทำให้เราเก็บเยลลี่ง่ายขึ้นมากเลยไม่ต้องแบบสมมุติว่าถ้าแบบเยลลี่แบบมันมาเต็ม map อะครับแล้วเราแบบเฮ้ยเราเก็บได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาสมบัติเนี่ยไปนะครับจะทำให้คลื่นซัดมาปุ๊บและทำให้เราแบบดูดเก็บเยลลี่ได้ง่ายขึ้นนะครับและคะแนนก็จะดีขึ้นด้วยนะครับซึ่ง skill นี้ก็จะ มีคะแนนเพิ่มนะครับเนาะอุ้มด้วยน้ำนะครับเนาะอุ้มด้วยฟองน้ำแล้วก็จะได้คะแนนเพิ่มตามเวลเพื่อนๆที่อัพไว้นะครับเนาะก็เป็นสมบัติหน้าปั้นชิ้นที่8นะครับผมคิดว่า น่ามีติด ID ไว้นะครับเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ต่อไปนะครับเนาะจะเป็นชิ้นที่9นะครับซึ่งบางทีอ่ะผมคิดว่าสมบัติ epic อ่ะมันก็ดีนะครับแต่สมบัติธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาทำสมบัติ rare ก็น่าปั้นก็มีนะครับก็จะเป็นสเก็ต lollipop นะครับซึ่งที่ผมเคยบอกนะครับว่าสเก็ต lollipop ก็ใช้ได้นะครับเนาะเพราะว่า บางด่านบางตัวนะครับ เราอัพเลือดน้อยนะครับ แล้วเราต้องการให้ระยะนะครับ ไปเก็บขวดเลือดทันนะครับ เราก็เลยต้องใช้นะครับ เครื่องยนต์บวกรองเท้านะครับ เพื่อให้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็จะแลกกับการที่มันจะยากขึ้นนะ แต่ถ้าใครเล่นเป็นนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็เก็บทันอยู่แล้วนะครับเนาะผมเลยให้สเก็ต Lollipop เป็นสมบัติหน้าปั้นของผู้เล่นใหม่ชิ้นที่ 9 นะครับผมเนาะโอเคนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สมบัตินี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เมื่อ เรา ใส่ไปแล้วนะครับ ก็ความสามารถก็บอกตรงตัวเลยก็คือเพิ่มความเร็วนะครับ ตามที่เราอัพไว้เลยนะ ถ้าเราใส่ไปนะครับ ก็เพิ่มความเร็วตามนั้นนะครับเนาะโอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นไข่คืนชีพสีแดง อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่า ผมคิดว่าอันเนี้ยจำเป็นอย่างมากสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่อัพคุกกี้ไม่ max นะครับ และหลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่เราจะใช้ skill รอบสุดท้ายทันนะครับ เราจะเสียเลือดนิดนึงนะครับเนาะแล้วสมบัตินี้นะครับเป็นสมบัติไข่คืนชีพสีแดงนะครับ เป็นสมบัติที่หน้าปั้นชิ้นที่ 10 นะครับ เพราะว่าบางด่านนะครับ เวลาเราขาดเลือดไปแบบกระจึ้งหนึ่งอ่ะขาดเลือดไปสัก20 หน่วยแล้วกันผมเรียกเป็นหน่วยนะ สมมติว่าเราขาดไป 20 หน่วยนะครับ และ เรามีไข่แดงคืนชีพอะครับเนาะเราก็จะทำให้เราใช้ skill รอบสุดท้ายทัน ถามว่าใช้ skill รอบสุดท้ายทันดียังไง ดีตรงที่ 1 ถ้าเราใช้คุกกี้ใหม่ๆ ที่แบบใช้ skill รอบสุดท้ายทันคะแนนเพิ่มมา 40-50 ล้านนะครับ ข้อดีก็คือจะทำให้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับสมบัติอื่น ๆ ที่แบบเฮ้ยเราใส่สมบัติเนี่ยไปอ่ะเราก็ได้แค่ 20 ล้าน แต่เราใส่ไข่ไปเราใช้ skill รอบสุดท้ายทัน เราได้เพิ่มมา 40 ล้าน ซึ่งสมบัติเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับสำหรับคนที่ขาดเลือดนิดเดียวสำหรับ skill รอบสุดท้ายนะครับผมเนาะผมก็เลยให้ไข่คืนชีพสีแดงเป็นสมบัติหน้าปั้นชิ้นที่ 10สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แนะนำมานะครับเนาะว่าให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเนาะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมเนาะก็ผมจะพยายามไล่ทำให้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แนะนำผมเข้ามา <laughs> แนะนำผมเข้ามานะว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไร เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะทำอะไรดีนะ เพราะว่าผมก็บางทีก็มึนๆไปหน่อยนะครับเนาะโอเคนะครับ ก็ได้เวลาจากกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม